ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ ช่วงที่แล้ว battle คู่แรกระหว่างโป้งกับคัตโกะในโจทย์ทาโกยากิ แล้วก็เป็นคัตโกะที่สามารถเอาชนะโป้งไปได้เพียง สิบสอง ลูกเท่านั้น และในคู่ที่สอง ปั้นปะทะอาโกะถ้าเกิดปั้นคว้าชัยชนะในรอบนี้ได้ก็จะถือว่าเสมอกันครับและในโจทย์ battle ที่สองก็คือเกี๊ยวซ่าจากร้านโอซาก้าโอโชร้านอาหารที่มีต้นตำรับมาจากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นขึ้นชื่อในเรื่องของเกี๊ยวซ่าที่ปั้นสดๆด้วยมือไส้ของเกี๊ยวซ่าประกอบไปด้วยเนื้อหมูสามชิ้นส่วนและผักซึ่งต้องปั้นสดใหม่ทุกชิ้นภายในสี่วินาทีจากนั้นนำเข้าเครื่องนึ่งและอบในเวลาเดียวกันซึ่งออกแบบมาเพื่อเกี๊ยวซ่าโดยเฉพาะทำให้เกี๊ยวซ่ามีสีเหลืองทองด้านหนึ่งกรอบด้านหนึ่งนุ่มและไส้เกี๊ยวซ่ายังคงความชุ่มฉ่ำของส่วนผสมต่างๆไว้และน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าที่คิดสูตรสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะ
เรา create หรือว่าดีไซน์ตัวน้ำจิ้มออกมาเพื่อให้มีความหลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับคนไทยเพิ่มมากขึ้นเพราะคนไทยชอบกินของเผ็ด แล้วก็เรามีเชฟ ที่เป็นคนญี่ปุ่นที่คอยดูแลการผลิตไส้ การผลิตแป้ง แล้วก็การ train พนักงานครัวที่หน้าร้าน เพราะฉะนั้นรสชาติของอาหารของโอซาก้าโอโชที่นี่กับที่ญี่ปุ่นนี่แทบจะเรียกว่าไม่แตกต่างกัน
นอกจากเกี๊ยวซ่าทางโอซาก้าโอโชยังมีเมนูที่เอาใจคนไทยที่กินอาหารรสจัดเช่น spicy สลัดและยังมีเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนั่นก็คือชาบูชาฮั่งซึ่งผสมผสานความอร่อยได้อย่างล้ำลึก ตอนนี้ทางร้านได้เตรียมเกี๊ยวซ่าไว้พร้อมที่จะใช้แข่งขันแล้วมีจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ชิ้นซึ่งเกี๊ยวซ่าหนึ่งชิ้นมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม
เอาละครับตอนนี้นะครับทั้งอาโกะกับป้านก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะแข่งกันแต่ก่อนที่จะแข่งขออธิบายกติกาเหมือนเดิมอีกนิดนึงครับมีเวลาสามสิบนาทีเหมือนกับ battle แรกนะครับและในเมนูนี้ก็คือเกี๊ยวซ่านะเหมือนเดิมครับคือมีสาขาอยู่ในไทยซึ่งสาขา original ของเขาคืออยู่ที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นวัตถุดิบน้ำหนักรสชาติเหมือนกันเป๊ะครับ เอาละครับภารกิจปะทะนักกินกับโจทย์เกี๊ยวซ่าทางร้านโอซาก้าโอโชภายในเวลาสามสิบนาทีถ้าพร้อมแล้ว โดโซ
โอ้ย สู้เพื่อทีมทีมปั้น
ปั้นเริ่มต้นการกินโดยใช้ช้อนส้อมช่วยฉีกเกี๊ยวซ่าแล้วจิ้มกิน ส่วนอาโกะใช้วิธีโดยการยกจานขึ้นมาแล้วใช้ตะเกียบคีบกินซึ่งเหมือนกับแฝดผู้พี่ของเธอตอนกินทาโกยากิเลยครับ
จริงๆคู่แฝดเอ่อทางญี่ปุ่นนี่เขาก็กินอะไรคล้ายๆแบบวิธีการกินเขาคล้ายๆกันนะ เขาก็ยกจานมือซ้ายกินมือขวา step ความเร็วก็พอๆกันแต่เหมือนคนนี้จะเร็วกว่านิดนึงไหม
ใช่ครับ
เนาะเหมือนอาโกะนี่จะเร็วกว่านิดนึง
เหมือนเหมือนเขาเขาแพ้ไม่ได้อะ เหมือนเขาแพ้พี่เขาไม่ได้
เขาแพ้ไม่ได้ใช่แต่จริงๆเกี๊ยวซ่าน่าจะกินยากกว่าทาโกไหมเพราะทาโกยากิมันมันเหมือนมันจะนิ่มเกี๊ยวซ่าแป้งมันจะมีความเหนียวความหนืดกว่าไหม
พี่เอ็กซ์
เหมือนเหมือนมันจะแข็งกว่าหรือมันยังไง
ไม่ใจใจ ไม่ใจผมกินเมื่อกี้เกี๊ยวซ่าเหมือนจะเบากว่า
อ๋อเบากว่า
ครับ
มันน่าจะกลืนยากกว่าป่ะครับเพราะแป้งมันจะเหมือนกับมีความกรอบเลยยิ่งเย็นๆมันจะเหนียวลงมานิดนึงด้วย
แต่ปั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆป่ะ
ปั้นเออเหมือนปั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเหมือนตะเกียบมันจะเร็วกว่าไหมเพราะเขาหยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ
หยิบปุ๊บทีละชิ้นเข้าปากเข้าปากเลยครับ
แต่ปั้นอาจจะใช้เทคนิคอันนี้เพราะว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปในปากจะได้ใช้กราม
ครับ น้อย
น้อยลง
เหมือนเขาจะลดลดการเคี้ยวให้น้อยลง
เออคือฉีกตั้งแต่ข้างนอกแต่ก็ต้องแลกกับเวลา
ใช่อาจจะแลกกันเวลา
นี่จะหมดจานแล้วนะซึ่งเวลาผ่านไปเนี่ย ยังไม่ถึงสามนาทีเลย แล้วจานหนึ่งมีตั้งสามสิบชิ้นนะครับ
และตอนนี้อาโกะกินเกี๊ยวซ่าหมดไป สามสิบ ชิ้นแล้วครับ ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง สี่ นาทีทำให้ปั้นต้องเร่ง speed ขึ้นมา และไม่นานเขาก็กินหมดตามมาติดๆครับ
เช็คลองดูพี่ความยากง่ายยังไงพี่
อ้าวลองดูอ่ะเดี๋ยวลองดูคือนักกินอ่ะเวลากินแล้วแบบ บางทีมันง่ายไปหมดไงแต่ถ้าเราไม่ใช่นักกินดูซิว่าไหนมันจะง่ายกว่ากัน ที่แน่ๆคือหนึ่งชิ้นเนี่ย เบากว่า แป้งน้อยกว่า
ใช่ครับ
กลืนง่ายกว่าแล้วตอนนี้นะฮะคืออาโกะเนี่ยกินไปแล้วห้าสิบสองชิ้นส่วนปั้นกินไปสี่สิบสองชิ้น
เออ
ไม่รู้เพราะว่าปั้นวางแผนผิดหรือเปล่านะครับ การใช้ช้อนส้อมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทำให้เสียเวลาค่อนข้างมาก และดูเหมือนว่าปั้นจะเริ่มโดนนำห่างตามอยู่หลายชิ้นเลยทีเดียว
อาโกะตอนนี้หกสิบชิ้นแล้วนะครับแล้วปั้นสี่สิบแปดชิ้นครับ
โอ้โห
อืม
ไม่มีเอาแล้วนะพี่
เร็วมาก
ใช่
ดูจากตอนนี้ปั้นเริ่มไม่ค่อยมีสมาธิอาจทำให้เขาเสียจังหวะในการกินได้ครับ
ปั้นเริ่มใช้มือนะ
ปั้นเปลี่ยนวิธีมาใช้มือกินแทนแล้วครับคงเป็นเพราะใช้ช้อนส้อมแล้วเสียเวลาและตัวเองก็อยากเร่ง speed ให้เร็วขึ้นด้วย
ผ่านไปสิบนาทีนี่อาโกะกินไปแปดสิบสามชิ้นแล้วปั้นกินไปหกสิบสองชิ้นตีห่างแบบ
ผมว่าคนนี้น่าจะเก่งกว่าพี่เขาอยู่
คนนี้น่าจะโอ้โหเร็วมากอ่ะ
โอ้โหดูดิโอ้เขาเลี้ยงไว้รอแล้วอ่ะเขาแยกแยกชิ้นไว้รอแล้วอ่ะ
คือเออเขาเลี้ยงเขาแงะแงะรอเลยอ่ะ
โอ้
เขาแงะรอเลยอ่ะ คือถ้าปั้นอยากจะชนะใน challenge นี้บอกเลยว่าต้อง เคี้ยวทางปากแล้วอีกสองอันน่ะดูดทางจมูกเข้าไปด้วย
<laughs> ไม่ได้อ่ะพี่ไม่ได้อะ
อ่ะตะกี้เขาเพิ่งแงะออก
โอ้โหหายเลย
หายไปแล้วอ่ะ
ห้าชิ้น
เฮ้ยแป๊บเดียวหายแล้วอะใช่
เฮ้ย
เขาเพิ่งแงะออกห้าชิ้น
ทีมงานครับไปดูใต้โต๊ะนะครับ
แล้วมันเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยไปแล้ว เก้าสิบชิ้น
เก้าสิบชิ้น
what
ปั้นยังเคี้ยวอันหนึ่งอยู่เลยอ่ะเขาหมดไปห้าอันแล้ว
what เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเป็นเพราะด้วยว่าที่เขาชอบด้วยหรือเปล่าพี่กายเป็นอาหารที่เขาชอบด้วย
มันก็มันก็เป็นไปได้แต่ว่า
แล้วก็เป็น
คือชอบขนาดไหนให้กินเยอะกับเร็วขนาดเนี้ย
ครับ
มันก็หายชอบได้อ่ะนึกออกไหมอืมมันมันมัน มันอยู่ที่ฝีมืออะไรอย่างนี้ด้วยผม
ด้วยความที่เขาฝึกมานานอะเนาะแต่
คือบอกได้เลยว่า
ครับ
ถ้าไม่ได้ฝึกฝน
ครับ
ลำบากมากๆที่จะทำตามขนาดฝึก
ครับ
แล้วเป็นปีอย่างปั้นเนี่ย
ตอนนี้ผมสังเกตปั้นคือต้องใช้น้ำช่วยแล้วครับมันกำแล้วใช้น้ำช่วยแล้วตอนนี้เพื่อนผมอะ
ยัง <laughs> คือตอนนี้วิธีของปั้นนะ
ใช่ ครับ
พยายามทุกวิธีทางแล้ว
ทุกวิถีทางแล้วตอนนี้
ตอน ตอนนี้หาทุกวิธีให้เร็วขึ้น
ใช่
ไม่ไหวแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องตามสเต็ปตัวเองเพื่อน
เวลาผ่านไปเกือบครึ่งทาง ปั้นเริ่มจิบน้ำมากขึ้น เพื่อช่วยให้กลืนง่าย แต่ก็อาจส่งผลไม่ดีต่อระยะยาว ซึ่งทำให้อิ่มเร็วขึ้นได้นะครับ ส่วนทางฝั่งอาโกะก็ยังไม่มีการจิบน้ำเลยครับ
เขาแต่เขาไม่แตะน้ำเลยนะ
เขาไม่แตะ
น้ำจิ้มเขาไม่แตะนะเขาเอาเขาอย่างเดียวเลยอะ
ฮะ โหอันนี้อันนี้โหดกว่าพี่สาวเขาอีกนะ
โหดโหด โหดมากขนาดโป้งยังนำเขาได้นะตอนแรกๆอ่ะอันนี้คือนำเขาไม่ได้เลยอ่ะ
อาโกะนะฮะ
ครับ
กินไปแล้วหนึ่งร้อยชิ้น
อืมโอ้โหโคตรเยอะห่างโคตรเยอะ
โอ้โห แล้วประเด็นคือยังไม่ครึ่งทางเลยนะ
จังหวะ น้ำไม่แตะเลยอ่ะ
เอางี้สองร้อยถึงไหม
ถึง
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 เป็นไปได้อะ
ใช่เหรอ
ถึงดิเพื่อนยังไม่ถึงครึ่งครึ่งเลยเนี่ยก็เป็นไปได้ป่ะ จบที่สองร้อยนิดๆแน่ๆ
เออ
ผมว่าทั้งสองคนเกินสองร้อยได้
อืม
โอ้แล้วยังไม่ครึ่งทาง
เอาแต่ตอนนี้ปั้นก็เร่ง speed นะก็
ปันเก้าสิบแล้ว
ยัดแล้ว ตอนนี้ปั้นก็ยัดแล้ว
ครับ
มาดูกันว่าในเวลาที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ปั้นจะสามารถไล่ตามอาโกะและพลิกกลับมาแซงเป็นผู้นำได้หรือไม่ช่วงหน้า